ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 วันนี้เอามาฝากกัน 5 คู่นะครับ คู่แรกเชลซีเจอกับลอสแองเจลิส FC จากเมเจอร์ลีกผลงานเชลซีจบอันดับที่ 4 ในพรีเมียร์ลีกส่วนทางด้านลอสแองเจลิสตอนนี้ยังอยู่อันดับ 5 ในเมเจอร์ลีกและนอกจากนั้นเองเชลซีเนี่ยยังคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกมาด้วย ซึ่งเกมในวันนั้นถล่มเบติสไปถึง 4-1 ส่วนฟอร์มณปัจจุบัน ถึงแม้ว่าลอสแองเจลิส FC จะไม่แพ้ใครเลยตลอด 10 เกม แต่ชนะไป 4 หนักทางเสมอเสมอไปถึง 6 แต่ทว่าเชลซีนั้นขุมกำลังแน่นเปรี๊ยะและมีเกมรุกที่ดุดัน มีเกมสวนที่เร็ว และคุณภาพนักเตะยังมองว่าเหนือกว่าลอสแองเจลิส FC ช็อตเด็ดให้เชลซีเอาชนะได้ 2-0 คู่ต่อมารายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเช่นเดียวกันโบคาจูเนียร์เจอกับเบนฟิก้าผลงานของโบคาจูเนียร์อยู่อันดับ 3 ในลีกสูงสุดของอาร์เจนส่วนเบนฟิก้าจบอันดับ 2 ในลีกโปรตุเกสถ้าดูจากผลงานในช่วง 5 เกมหลังสุดโบคาจูเนียร์ชนะได้เพียงนัดเดียวที่เหลือแพ้ไป 2 เสมอไป 2 ส่วนเบนฟิก้าไปซีซั่นมาเกือบเดือน แต่ว่าฟอร์มภาพรวมของพวกเขา 10 นัดเนี่ยก็ไม่แพ้ใครชนะ 6 เสมอ 4 ถ้าดูจากประสบการณ์ยังมองว่าเบนฟิก้ามีประสบการณ์มากกว่าช็อตเด็ดให้เบนฟิก้าเฉือนชนะได้ 1-0 คู่ต่อมาบอลลีกไอร์แลนด์ดร็อกเฮดาเปิดบ้านเจอแชมร็อกปัจจุบันดร็อกเฮดาทำผลงานได้ดีอยู่อันดับ 3 ของตารางส่วนแชมร็อกนำจ่าฝูง แต่ถ้าดูจากสถิติ Head to Head ดร็อกเฮดาค่อนข้างเป็นรองแชมร็อกอยู่ ดูจากผลงาน 8 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันดร็อกเฮดาไม่สามารถชนะแชมร็อกได้เลยเสมอไป 2 และแพ้ไปถึง 6 และโมเมนตัมของแชมร็อกดูดีกว่าไม่แพ้ใครมา 9 นัดติดช็อตเด็ดให้แชมร็อกบุกไปชนะได้ 2-1 คู่ต่อมาเซนต์แพทริกเปิดบ้านเจอกับเชลบรอนตารางคะแนนตอนนี้เจ้าบ้านเซนต์แพทริกอยู่อันดับ 4 ของตารางส่วนเชลบรอนอยู่อันดับ 6 ของตาราง แต่ถ้าดูจาก Head to Head จริงๆ 10 เกมหลังสุดเป็นเชลบรอนที่ชนะได้ถึง 5 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและแพ้เพียงแค่ 4 และช่วงหลังๆ มักจะเป็นเชลบรอนที่เก็บชัยชนะจากเซนต์แพทริกได้ แต่มองว่าเซนต์แพทริกเล่นในบ้านเป็นทีมที่แพ้ยาก ส่วนมาตรฐานของเชลบอนก็อาจจะยังไม่ดีพอที่จะบุกไปเก็บ 3 แต้มช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอกัน 1-1 คู่สุดท้ายไปกันที่ลีกไอซ์แลนด์ไวกิงเกอร์เรยาวิกเปิดบ้านเจอกับ KR เรยาวิกเจ้าบ้านไวกิงเกอร์ตอนนี้นำจ่าฝูง ส่วน KR เรยาวิกทีมเยือนอยู่อันดับ 7 ดูจาก Head to Head ก็เป็นไวกิงเกอร์ที่เอาชนะได้มากกว่า 10 นัดหลังสุดชนะไป 5 เสมอ 3 และแพ้ KR เรยาวิกเพียงแค่ 2 เกม และผลงานในบ้านของไวกิงเกอร์แข็งแกร่งสุดๆ 9 นัดทุกรายการชนะรวดทุกเกม แล้วยิงไม่ต่ำกว่า 2 ลูกทุกนัดช็อตเด็ดให้ไวกิงเกอร์เปิดบ้านชนะ KR 3-1 จัดไป